ครับผมก็จากที่ขึ้นรถตรงนู้นมาถึงตรงนี้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับผม ก็ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดินเข้าไปประมาณ1 กิโลหรือ ตามกำลังขาว่าเดินเร็ว เท่าไหร่แหละ ก็จะถึงน้ำตกครับผมทุกคน พอเขาบอกเดินไม่ยากทางเป็นแบบนี้แหละ เดินไปเรื่อยๆทุกคน เรามันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละที่ต้องการ
<laughs> ไปทำ
ต้องนี้ดิวะ
อะไรก็ไม่รู้ตากลมตากแดดตากฝุ่น นี่ครับธรรมชาติที่เราเดินที่เราต้องการต้องแบบนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูน้ำตกกัน ครับทุกคนแล้วก็ จุดแรกที่เดินมาก็คือ สะพานลิงครับ โอ้ ก็มีความ เสียวๆเบาๆ ทุกคน เหมือนฝนจะลงแล้วด้วย เหมือนฝนตกครับทุกคน ครับผมทุกคน ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ จากทางเข้าเรามาถึงกันที่น้ำตกยอละปาแล้วทุกคน โว้ อยากจะบอกว่า อย่างยิ่งใหญ่ครับทุกคนนี่ โอ้ อย่างสุด โอ้สวยจริง ก็คุ้มค่าครับผมที่จ่ายกันเข้ามาแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยเขาทำทางดีมากเลยแต่แนะนำว่าเนี่ยลื่น รองเท้าเนี่ยรองเท้าผมเดินเข้ามาเนี่ย รองเท้าแตะครับทุกคน มันก็อาจจะ ลื่นๆหน่อย แต่สวยจริง โอ้ คนข้างหน้าคือน้ำตกยอละปาครับทุกคน นี่ดู โอ้